ภูวินเสียใจแล้วผล
ภูวีไม่ต้องเสียใจเพราะภูวีมีคนมาด้วยไงเพิ่
โอ้
เอ้
อ๋อโอ้ยเนาะ
ไม่ต้องเสียใจนะมาคนเดียวอ่ะ
ครับ
ผมจำได้ว่าเขาวก่อน
เนาะ
อ่า
เราสัมภาษณ์สื่อกันแบบนานเหมือนกันนะกับแจสเปอร์นะ
ครับผม
ภูวินห้ามโป๊ะอีกแล้วนะเมื่อคราวที่แล้วเธอโป๊ะไปแล้ว
ผม สนุก
ฮะ ไม่โป๊ะไม่มีโป๊ะไม่มีโป๊ะอะไรทั้งนั้น ใครแล้วโป๊ะอะไรยังจำไม่ได้เลยไม่รู้เลยเออ
อ่ะ
โป้เลยนะ
มีหลายเรื่องนะ
นะ
เอาไปพร้อมไหมคะทุกคน
พี่หนุ่มพร้อมทุกคนก็พร้อมค่ะ
เอาโอเคค่ะมางานวันนี้กันค่ะ Star Wars Lego ค่ะ LEGO Star Wars ยังไงครับภูวิน
ครับผมวันนี้อยู่กันที่สยามพารากอนชั้นหนึ่งนะครับผมก็เป็นวันแรกกับ
ครับผม
LEGO Star Wars นะครับผมก็งานมีอยู่ 7 วันนะครับกับงาน May the Fourth be with you เพราะ ว่า
yes sir
วันที่ 4 พฤษภาเนี่ยเป็นวัน Star Wars แห่ง ใช้คำว่าแห่งชาติไม่ได้นะว่าเป็นแห่งโลกเนาะ
โลก
โลกใช่ใช่
ดังนั้นก็ สามารถเข้ามาแวะชมแล้วก็มาฉลองกันได้ครับผม
ใช่ครับ
เมื่อกี้บนเวทีทุกคนบอกว่าทุกคนมีความผูกพันกับ Star Wars ทั้งนั้นเลย
ครับผม
อืม
พี่เบิร์ดเป็นไงฮะกับ Star Wars
ก็จริงๆดูตั้งแต่เด็กครับแบบคุณพ่อชื่นชอบตอนแบบพ่ออยู่ก็ดูกับพ่อตลอดเลยนะก็ชอบมากๆแล้วก็เป็นคนชอบต่อเลโก้อยู่แล้วครับวันนี้มาก็คือยิ้มไม่หุบเลยชอบแบบอยากเอากลับบ้านให้หมด
ยิ้มไม่ถูก
ไหนยิ้มให้ดูหน่อย
ใช่ เลย
เออ
อะไรอะอะไร
อ่ะ เอ้ยแต่อาจจะดูแบบยิ้มไม่ค่อยสุดเนาะ
ครับ
ทำไมอะครับ
เพราะมาคนเดียว
อ๋อมาคนเดียว
อ่า
เออ
โทษจะได้
พวกคุณนี่ยิ้มไม่หยุดเลยนะ
อ่ะ
เออไม่เป็นไร
ฮะ
อ้าว
อ้าวแน่นอนอยู่แล้ว
มาภูวินต่อภูวินต่อภูวินต่อ
ก็ ต้องขอบคุณทาง LEGO Star Wars ครับที่เอามาเป็นคู่
ครับผม
อ่า
อ่าใช่
อ่ะพี่ปอนชอบ Star Wars
แน่นอนครับผมเนี่ยชอบ Star Wars ตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว
เออ
ยิ่งแบบว่าคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอกลักษณ์เขาคือนี่ดาบ lightsaber เนี่ยผมชอบมากเลยเด็กๆก็จะชอบซื้อไปเล่นแบบเล่นต่อสู้กับเพื่อนๆอะไรอย่างนี้แล้วพอแบบว่าเลโก้เขาทำกับ
เออใช่
Star Wars ก็ สนใจมากๆเนี่ยเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวพอสัมภาษณ์สื่อเสร็จนี้จะไปสะสมสักหน่อยอ่า
ปกติทุกเราทุกคนมีคุณต่อเลโก้อยู่แล้วมั้ย
ใช่ครับเด็กๆผมชอบต่อเลโก้นะคือเมื่อก่อนในห้างเงี้ยเวลาเขามีแบบซุ้มต่อเลโก้ผมก็จะไปนั่งต่อนั่นแหละเป็นชั่วโมงเลยใช่ครับใช่
โดยปกติต่อเป็นรูปอะไร
ลูก
นี่ต่อ
ชอบจริงๆชอบต่อบ้านครับ
แซวกันแบบ
เด็กๆชอบต่อบ้าน แต่ต่อไม่เคยเสร็จเลย
ต่อบ้านต่อบ้าน
มีตัวไหนที่ต่อสำเร็จบ้างไหมสำหรับปอน
ก็ <laughs> จริงๆแล้วไม่ค่อยมีครับเพราะว่าเราสมัยก่อนเราเลือกของยากไงเราเลือกกล่องใหญ่เลยแล้วคือมันต่อไม่ไหวไงเราก็แบบเห็นว่าเออหน้ากล่องวิสวยจังแต่พอต่อไปละครึ่งนึงก็พักก่อน
เออ เออแต่ยาก เออ
ลองหาคนไปต่อด้วย
ครับผม
ภูวินเขาต่อเก่งเลโก้
ได้จ้ะ
ฮะ
อ่ะ
จะได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ถ้าเกิดเป็นเลโก้ของ Star Wars เราชอบคอลเลคชันไหนมากที่สุดตัวไหนมากที่สุด
โอ้ถ้าเป็น LEGO Star Wars ของผมผมจะชอบรุ่นที่เป็น พวกที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรครับพวกที่เป็นยานอวกาศครับ
อ่า
ต่างๆเลยทั้งไม่ว่าจะเป็นยานของฮันโซโลหรือว่าจะเป็นพวก X-Wing อะไรพวกนี้ก็จะชอบหมดเลยครับ
พี่เบิร์ดนะพี่เบิร์ด
ผมชอบ dark แบบ dark dark หน่อยครับมันดาร์คเดอร์แบบชอบสุดเลยใช่
ดำดำเด้อเออพวกเราชอบสีดำนะเออดำดำ
ครับชอบสีดำก็เลยหลงไหลมากครับก็นั่งต่อก็ดำไปหมดงงไปหมดเลย
เออ
มีแอบเล็งๆไว้
แปลก
พี่ปอนพี่ปอนพี่ปอน
ครับผม
ชอบตัวไหนคอลเลคชันไหน
คือเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยผมก็ได้รู้เลยว่าเขาจะมีหลายระดับ คือเมื่อก่อนเราเคยชอบข้ามขั้นไง เมื่อกี้นี้ที่ผมเนี่ยอยากแนะนำไปก็คือตัวที่เป็นเรียกว่าอะไรเล Speedy
อืม
ใช่ครับผมคือมันจะเป็นแบบสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นต่ออ่ะก็อยากจะแนะนำทุกคนให้ได้ไปลองกันครับ ใช่
มันครั้งนี้มันมีหลายวันเลยนะงาน
มีหลายวันเลยใช่สำหรับใครเป็นแฟนๆ Star Wars เนี่ยก็มีแบบได้จุใจเลยครับผม
ครับ
งั้นฝากกันหน่อยค่ะสำหรับงาน Star Wars ที่สยาม
ๆครับผมก็ฝาก LEGO Star Wars ด้วยนะครับจัดกันที่สยามพารากอนชั้นหนึ่งนะครับผมเมื่อวันนี้นะครับแล้วก็ วันที่ 4 พฤษภานะครับผมก็น่าจะมีอีเวนต์พิเศษนะครับก็สามารถมาชมกันได้ที่สยามพารากอนชั้นหนึ่งนะครับ
อืม
ครับผม
อ่ะ เอาพี่บอลเริ่มค่ะให้เธอเปิดค่ะให้เธอเปิดค่ะ
ดู เหมือนแบบอยากเข้าเรื่องเหมือนกันนะ
เอออยากจะเขาเตรียม
เราพูดคุยสนุกสนาน
ไม่รู้เหมือนกันครับผมแซวเล่น
ตัวมานานแล้ว
อ่ะถามถึงสงกรานต์นิดนึงค่ะวันนี้เขาตอบเรื่องสงกรานต์
ครับผม
อ่าสองคนนี้ดีกว่า
ครับ
สงกรานต์ของคุณยังไงคะ
ยังไงสิ
เราสองคนน่ะยังไง
ๆเออ
เราไปเที่ยวกันแบบสนุกสนานนะครับ
ครับ
ครับผม
ใช่ก็คือมันเหมือนกับเป็นช่วงพักผ่อนอาจจะไม่ได้มีแบบว่าให้คนได้เห็นแต่คนก็เห็นอยู่ดีนี่
อ่า เออเอ๊ะแบบนี้นี่เรียกพักผ่อนได้ไหมแบบไม่ได้นอนทั้งวันทั้งคืนแล้วก็วันต่อไปก็ไปต่ออีก
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเราดื่มด่ำกับปาร์ตี้เขาเรียกขั้นสูงสุด
อ๋อ
ครับ
ใช่
ดื่มด่ำกับบรรยากาศ
ปาการ
ดื่มด่ำกับบรรยากาศใช่
อ่า
มันก็เป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่ง
อ่า
ครับ
มีภาพเป็นมีมเต็มไปหมดเลยนะเต็มโซเชียลเลยนะ
ใช่ ผมก็เห็นเต็มเลยเหมือนกันครับ
ภูวินเขาฮอตนะ
เออ
เนี่ยที่อยากรู้คือ
เออคู่เรา เออ
ภูวินเห็นคลิปไหมคะที่ตัวเอง
ครับ
คลิป
เดิน
ไวรัลสุด
คลิป คลิปอะไรครับ
คลิปที่ภูวินเล่นสงกรานต์แล้วเดินออกมาแบบนั้น
คืออะไรอะครับไม่รู้เลยอะครับคือไม่เคยเห็นเลยอะครับ
อุ้ย เดี๋ยว insert มาเต็มเลยค่ะ
อ่า
อ่ะยัง
<laughs> ครับ
หุ่นเหินอะไรขนาดนั้นนะคะคุณ
อ๋อ ถ้าเอาวันนั้นตามความจริงเอ้ยวันนี้แม่ผมเพิ่งลง story ไปก็คือว่าเป็นรูปแบบเสื้อที่ใส่วันนั้นกระดุมมันขาดจริงๆ
อ่า
ๆอ่า
คือวันนั้นที่แบบเสื้อมันไม่ใช่แค่ไม่ทำงานครับผมคือมันขาดแบบ มันหายไปเลย
คือไอปอนไปดึงเหรอ
ฮะ
คือปอนดึงซื้อกระดุมคุณเหรอ
ปอมไปดึงเสื้อหลุดเลยเหรอโอ้ขนาดนั้นเลยเห
ใช่ป่ะ
โอ้อันนั้นก็รุนแรงเกิน
รอ
เอารุนแรงเกิน
เขาเรียกว่าพอคุณดีก็ต้องโชว์เป็นเรื่องปกติอยู่
ครับ
อ่า
แล้วมันต้องมีบ้างเนี่ยครับ
ไม่อันนั้นไม่ได้ตั้งใจโชว์อันนั้นคือแบบเฮ้ยมันเล่นน้ำสงกรานต์แล้วมันอาจจะแบบ joy ๆไปหน่อยเออแบบโดนสาดน้ำไปแล้วก็แบบกระดุมหลุด
ใจจอยใจจอยใช่
เดี๋ยวนะคุณเล่นสงกรานต์แรงขนาดที่กระดุมคุณหลุดหมดแบบนั้นเลยเหรอ
อืม
เอาผม work hard play hard ครับเออ
เออ
อืม
ผมทำงานหนักผมก็ต้องเล่นให้แรงครับ
อ่า
แบบว่ามันทำให้
พี่ปอยเห็นกระดุมเขาหลุดตั้งแต่แรกปะ
โอ๊ยครับผม
เรามีส่วนช่วยไหมทำให้หลุดมากขึ้น
<laughs>
อ๋อครับผมก็จริงปล่อยตาม feel ครับผมสนุกสนาน
ปล่อยตามพี่
ผมก็สนุก <laughs> ไม่ ก็สาแรงเสื้อก็
ครับ
ก็ปกติเลย
น่ากลัวมากเหมือนกัน
วันนั้นไม่ได้ตั้งใจโชว์แต่พอตอนที่ตั้งใจโชว์นี่คือฮากันทั้งระบบเลยนะ
อ๋อ ก็เห็นว่าแบบไหนๆว่ามันเอ้ยคนแอบเห็นเราก็โชว์เลยซะเลยละกัน
อ่า
โอ้แต่ทุกคน
ก็เลย
บอกว่ามัดกล้ามสวยมากเลยนะภูวิน
ครับ
ถ่ายรูปให้เห็นไปเลยแบบคลิปมันอาจจะไม่ค่อยชัด
ใช่คือแบบคนชอบแบบว่าแบบเอ้ยภูวินแบบเป็น คนตัวเล็กเออแบบอาจจะแบบมีอ้วนมีน้ำมีนวลอ่ะ
เป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะ
นี่
กินมัดกล้ามเข้าไปละ
ก็คือให้เห็นไปเลยแต่จริงๆแสงมันต้องเยอะกว่านี้ป่ะวันนี้เออแสงมันน้อยไปหรือเปล่า
ไอ้นะครับผม ไม่อยากให้เห็นหน้าครับผม เพื่อแบบใครอยากจะเอาหน้าตัวเองไปแปะไว้จะได้ง่ายๆหน่อยครับ
เออ
เราไปซุ่ม ฟิตมันนานไหมกว่าจะได้ขนาดนี้
ครับ จริงๆแล้วไม่ได้ซุ่มนะ
เอาจริง
ผมก็แบบเขาเรียกว่าอะไรผมลง ไม่ได้ลงเรื่อยๆ ก็มีบ้างก็เป็นระยะบ้างที่แบบให้เห็นแต่ว่าแบบจะไม่เคยลงแบบโจ่งแจ้งขนาดนี้แบบ
เป็นระยะเป็นระยะ ครับ
ถ้าแบบพอไปดูรูปก็จะมีแบบรูปแบบ outing ปีที่แล้วอย่างเงี้ยก็จะมีแบบรูปที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอยู่ในสระว่ายน้ำก็จะพอเห็นบ้างอยู่แต่ว่าไม่เคยมาตั้งใจถ่ายแบบจริงๆจังๆก็เป็นครั้งแรกที่แบบ
อ่า ครับ
แบบลองถ่ายในกระจกดูก็เลยแบบเอ้ยลงดีกว่า
อืม
นี่ขนาดลองถ่ายในกระจกนะ
ครับผม
อยากได้หนึ่งคอมเมนต์จากปอน
โห เขาเรียกว่า
เห็นรูปก่อนไหมคะ
อะไรนะครับ
เห็นรูปที่เขาจะลงก่อน
เห็นครับเห็นครับ
เห็นก่อนที่เขาจะลง
เห็นครับเอาจริงๆแล้วจะได้แบบนี้ต้องมีวินัยมากๆคืนนี้ก็ชื่นชมครับผมว่าทำงานหนักแต่ว่ายังสามารถคุมอาหารออกกำลังกายได้ขนาดนี้ใช่ผลลัพธ์ก็ออกมาอย่างที่ทุกคนได้เห็นเลย
เออ
อ่า
ปอนอยากมั้งไหมฮะ
ครับผมแล้วครับโอ้ผมขอพักก่อนแล้วครับเรื่องการโชว์นี่ผมต้องพักก่อนในระยะยาวครับใช่ใช่ใช่ต้องพักบ้าง
ขอสักครั้ง เออ
ก็เลยเป็นเทรนเลยพอภูวินลงพี่ฟอนก็ตามมาแล้วก็ข้างๆก็ตามมา
อ่า อ่า
เออ
พังมาทั้งระบบแล้ว
ครับ
ครับ แล้วส่วนหนึ่งเกิดจากว่าแบบScarlet Heart ด้วยคือแบบทุกคนต่างไม่มีใครยอมใครกัน
อ่า
ใช
เออก็เลยแบบมีการแบบบัฟทับกันนิดหน่อยเออ
่ ครับ
แต่แบบ ยังไงก็ไม่มีใครสามารถสู้แบบจุดสูงสุดได้คือพี่วินเมธวิน
อืม โอ้ยแขนใหญ่มาก
อันนี้คือแบบโอ้โห
หัวไหล่เขาใหญ่เท่าหัวผมอะ
ยังไง
แล้วพี่เพิร์ลล่ะคะก็เห็น
ก็ใช่ครับก็
ลงนิดนึง
พยายามจะเล่นอยู่อะช่วงนี้ก็ได้ไอเดียหนึ่งตะกี้ภูวินบอกว่าถ่ายหน้าภูวินให้มืดๆแล้วก็เอาหน้าใครมาแปะก็เลยคิดว่าใน Scarlet เดี๋ยวอาจจะยืมร่างภูวินแล้วเอาหน้าผมไปแปะแทน ก็น่าจะง่ายดี
คือเขาบังคับ
ยอกยอกยอก
เขาบังคับ
ครับ
เจ้าชาย
ครับ
ชายในเรื่องจะต้องแบบ
อ๋อไม่
มันน่าจะมีหลายซีนนะ
มันก็แบบเขาเรียกว่าอะไรครับ คือพอมันเป็นบทบาทที่ค่อนข้าง ไกลตัวแล้วก็ต่างจากตัว ผมเชื่อว่า character ที่ work กันมาเนี่ยก็ ทุกคนก็เต็มที่กับโปรเจกต์นี้กันมากๆครับผมทั้งตัวทีมเองทั้งนักแสดงเองทุกคนก็เลยให้ความสำคัญกับตรงนี้มากๆครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงเรื่องการเตรียมตัว
ครับ
แล้วก็เรื่องของตัวบทเองครับผม
ครับ
ตอนนี้คือไปถึงไหนแล้วคะ สกาเลต
ก็จริงๆก็มีแบบเรียกว่า
มีเริ่ม pre-production
ใช่เริ่มแบบใช่ครับ
ครับผมก็เริ่มไปแล้วกันระดับหนึ่งครับผมก็เดี๋ยว ต้องบอกว่า เดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะได้ เห็นอะไรกันบ้างครับผม
แต่ที่คุณแต่ จบการตอบจบ มีสักอะไรตอบปะ เอาแต่ที่ทุกคนลุ้นอยู่ตอนนี้อยากให้อัปเดตเรื่อง LOL หน่อย
อ่
อ่
เพราะว่ามันใกล้มาแล้วมันใกล้เข้ามาแล้ว
า อุ้ยอีก2 อาทิตย์เองปะ
ใช่แค่2 อาทิตย์
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่แล้วอีก2 อาทิตย์ครับ ก็ทุกคนเขาเรียกว่าอะไรเต็มที่กันมากๆรอติดตามได้เลยว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
อ่า
ผมกับ
อ่า
ครับ
LL ครั้งนี้นะครับผม Love Mosphere yeah
อ่า
ไม่อย่างเช่นวันนี้เนี่ยคุณเพิร์ธเขาต้องกลับไปซ้อมต่อ
ครับ อ่าใช่วัน
อ่
อ่า
นี้ครับเดี๋ยวต้องเข้าตึกอีก
า ใช่ใช่
ต้อง
ครับ ออก
ซ้อมแต่สลับกันมันแล้ว
สลับ
แล้ว
แต่วัน
กันมัน
กันครับ
ตาราง
เหมือนกับ คิวทุกคนอย่างเช่นเมื่อเช้าผมเข้ามาแล้ว
อ่า
อืม
ผมวันนี้ผมมาจากตึกแกรมมี่
อ่า
อ่า
ทุกคนก็มีแบบคิวของตัวเอง
ครับ
อย่างโชว์ของคู่เราเป็นยังไง
ครับ
ปอนกับภูวิน
ไม่ผิดหวังแน่นอนแค่นั้นแหละ
ว้าวนะ
เออ
ครับผมนั่นแหละครับก็
บอกเลยว่าครบรสละกัน
ครบรสละกันใช่
ครับ
มีทั้งหวานเค็มมัน
อ่า
มันเปรี้ยว
เปรี้ยวเผ็ด
เปรี้ยว
ใช่
เผ็ดด้วย
ทุกคนจะมีโอกาสเห็นหุ่น
ไม่รู้ว่าพูดไปก่อนนะ
เอาเหงื่อออกแบบดูจนเหงื่อออกไง
อ๋อ
เค็ม
พวกเราตัวเหนียวเค็ม
มันฮอตมันฮอตครับ
รักแก้มเป็นยังไง
รสเค็มเป็นไงครับ
รสเค็มก็ ดูจนแบบ ลุ่มร้อนเหงื่อไหลฮะ
อ่า
โอ้ยอย่างนี้
พูดอะไรอะ
อย่างนั้นทุกคนก็อาจจะมีโอกาสได้เห็น
ครับ
หุ่นของคุณด้วยตาเนื้อจริงๆดิ
ก็ไม่แน่นะก็ไม่แน่
ไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้
ก็ไม่แน่เหมือนกัน
นี่อันใน part โชว์แต่ละโชว์
ครับ
ของทั้งสองน่าจะมี part โชว์แยกไม่มีแยกนะ
โชว์แยกยังไงนะครับ
หมายถึงว่ามันมีหลายคู่ใช่ไหมแต่คู่เราจะมีโชว์แยกหรือโชว์คู่อย่างเดียวหมดเลย
อ๋อ โอ้แน่นอนนะผม signature ของ LOL ทุกปี
อ่า
ครับผม
ครับผมก็จะมีการ collab กันไประหว่าง
collab
อ่า
แต่ละคู่ครับผมก็ต้องรอดูว่า
แต่ละคู่ใช่ครับ
ใครจะไป collab กับใครคู่ไหนจะไปเจอใครอะไรยังไง
ใช่ ใช่แล้ว
แต่ปีนี้แบบสมาชิกหนาแน่นมากเลยนะ
แน่นอน
โห22
แล้วใช่
ท่าน
เยอะมาก
คิดว่าคอนเสิร์ตจะจบตอนกี่โมงคะลูก
นั่นน่ะสิฮะ
กำลังคุยกันอยู่เลยว่าแบบ ปีนี้เนี่ย คือบอกว่าโปสเตอร์ที่เซ็นเนี่ยมันแบบเหลือที่แบบ <laughs> เหลือที่แบบคนละหน่อยคนละหน่อยแล้วก็จริงๆแล้ว2 วันก่อนมีการแซวกันอยู่ในห้องเซ็นคือเขาจะเรียกว่าอะไรเป็นห้องเย็นเนาะเพราะว่าเวลาพวกผมเซ็นเนี่ยคือจะ เรียงแถวกัน10 คนแล้วก็คนหนึงเซ็นแล้วให้อีกคนหนึง แล้วก็มีคนหนึงพูดขึ้นมาก็คือผมจำไม่ได้น่าจะเป็นสตางค์พูดขึ้นมาว่าโหนี่ถ้ามีใครเลือกที่เซ็นที่ไม่ดีเนี่ยหมายถึงว่าแบบไม่ได้แบบล็อกว่าจะเซ็นตรงไหนเนี่ยมีสิทธิ์ที่ว่าเพื่อนบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีที่เซ็นเลย
มันก็ต้องอยู่บนหน้าใครสักคนหนึ่งเลย
เหลือไม่เหลือไม่พี่
ใช่ ใช่ใช่ใช่อย่างเช่นแบบถ้าแบบบางคนแบบเลือกเซ็นแบบข้างๆหัวตัวเองอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งที่อยู่ข้างล่างก็เซ็นบนหัวตัวเองเหมือนกัน
เออ
เพื่อนอีกคนหนึ่งที่อยู่ตรงกลางนี่คือไม่มีที่เซ็นแล้วนะ
แต่ก็สามารถจัดการกันได้
ใช่สามารถจัดการกันได้จัดการกันได้
จัดการได้ครับ ได้ครับ ถึงแม้จะคนเยอะแต่ว่าสนุกแน่นอน
ใช่ครับใช่ครับความสนุกอยู่ที่ความเยอะ
ครบรถ ใช่แล้ว
อ่า
อ่าแน่นอน
เรา
อ่ะพี่ปอนเจอพี่เพิร์ลแล้วเห็นว่ามีอะไรฝาก
ครับ
มีความในใจว่า
เอามีความในใจ
อยากให้เพื่อนทำอะไรให้
เออ
ครับ
อ๋อ
ยังไงยังไงเนี่ย
โอ้เอาหมายถึงเรื่องไหนละเรื่องไหนนะเรื่อง
ผมตามไม่ทัน
เรื่องเต้นที่บอกว่า
ไม่ตอบแชทเหรอ
เต้นด้วย บอกว่าอยากให้เพื่อนเต้นไม่ใช่หรอ
อ๋อใช่ครับอ๋อไม่ครับคือ
กับคุณภูวินด้วยใช่ป่ะ
ใช่ครับคือทั้งคู่เลยก็ได้ครับไม่ติดครับผมคือก่อนหน้านี้อย่างเพิร์ธอ่ะเป็นคนไม่เต้นเลย
ครับ
ใช่เป็นคนแบบไม่เต้นเลยแต่ผมไม่รู้เพราะอะไรทำไมหลังๆเต้นบ่อยจัง
อ่า
ก็เลยอยาก challenge เฉยๆว่าถ้าเกิดว่างๆเต้นเพลงของแจสเปอร์ก็เต้นได้ทั้งคู่เลย
อ่า
ได้
ครับผมเชิญชวนนะใช่
จริง
อ๋อ
แต่ผม tag team กันเต้นนี่แหละครับสองคนนี้
แต่
หรือว่า
ถ้าพวกผมสองคนเต้นคือจะไม่ใช่ take it off นะ
ครับ
จะเป็น put it back
พูดอีกไหม
อ่า <laughs> put it back
ไม่ต้อง take อีกเหรอ
คือหลังๆนี่เพิร์ธเต้นเก่งมากขึ้น
ครับ
ครับผมอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
หรือว่าเขาซึมซับมาจากใคร
ไม่ทราบเลยครับอันนี้
ครับ
แต่เรามีเรื่องจะเคลียร์กับเขาเยอะกับเพื่อนเราเยอะไม่ใช่หรอ
ก็ต้องแบบ ครับผมก็
เห็นเก็บกดกับการเคลียร์กับเพื่อนมาก
พอเคลียร์ตรงนี้แล้วจะเขินๆหน่อยฮะ
ก็คือนะ
อ่า
จริงเขาเป็นเพื่อนนัตโตะผมตั้งแต่สมัยไหนแล้ว
โหเพื่อนนัตโตะ
เพื่อนนัตโตะเขาชอบกินนัตโตะ
สักขีพยานเยอะนะคะ
ครับ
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 ตรงนี้สักขีพยานเยอะนะ
ว่าอย่างไรครับสักขีพยานว่าอะไรเหรอครับ
ก็เห็นบอกว่าทักไปเพื่อนก็ไม่ตอบอะไรเพื่อนกับเพื่อนไม่ปล่อย
เออ
ใช่ครับไม่ค่อยตอบเลยครับผมใช่ครับ
คือผม บอกตรงนี้เลยดีกว่าคือจริงๆอ่ะมันไม่เห็นไลน์
เออ
อ่า
เพราะว่าไลน์มันเด้งมันทับกันตอนนั้นเรียนมหาลัยอยู่ด้วยป่ะ
เออ อืม
แล้วมันมีงานกลุ่มมีงานอาจารย์นู่นนี่นั่น
อ่
แป๊บนึงแต่มึ
อาจารย์ A B
า
งตอบซานต้าได้
อะไรนะ
แต่มึงตอบซานต้าได้
ตอนนี้เรียนจบแล้วไงเรียนจบแล้วไลน์มันโล่ง
อ๋อ
แล้วตอนนี้กูทักไปตอบเปล่า
ครับ อะไรนะ
ตอนนี้กูทักไปตอบเปล่า
ก็ อาจจะหลังๆหน่อยอะไร ตอบแบบตอนนั้นมันไม่เห็นพอดี
อ๋อ
แต่ดูเหมือนเป็นปมในใจเพื่อนนะคะที่คุณ
ครับ
เขาพูดทุกรายการ
มันก็เป็นปมผมเหมือนกันนี่
เออจริงๆนะไม่เคยได้สัมภาษณ์สื่อกับเพิร์ธเลยนะเนี่ยเป็นครั้งแรกๆครั้งที่สอง
คนรอผมมากตอนนี้ ครับ
อืม
นั่นแหละครับ ความในใจนะ
รักเสมอรัก นั่นแหละตามนั้นแหละ
อ่ะก็คือไม่นี่แล้วเลิกน้อยใจไหมคะปอน
ครับ
เออไม่น้อยใจเพื่อนอยู่แล้วครับผมเป็นคนชิวๆอะ
ครับ ก็
ไม่ใช่คน
อืม
แต่ผมมาเห็นใจมันอันนึงมันทักผมมาตั้งแต่ตอนรถมันชนนะครับจนผมมาเจออีกทีก็คือกันชนมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ขี้น้อยใจ
ตอนยังโทษอ่ะ แล้วรถไม่ได้ซ่อมแบบ2 อาทิตย์ด้วยนะรถซ่อม3
ได้
เดือนนะ
3 เดือนนี่ก็คือเสร็จแล้วอ้าวเสร็จแล้วเหรอเพื่อน
แล้วทำไมเราเลือกที่ไม่ตอบเพื่อนแต่เลือกตอบคนอื่น
มันไม่เห็นจริงๆช่วงนั้นจริงๆใช่
อ่า
เอาแล้วทำไมไม่เห็น
เราเลือกตอบคนเหรอคะเวลาที่แบบมีใครทักอะไรมา
ตอบหมดเลยถ้าเป็นน้องๆอะไรน่ารักน่ารักเลยใช่
เออ
ภูวินเขาตอบภูวินไหม
อ่ะเออไม่รู้เหมือนกันสิก็ไม่ค่อยตอบอ่ะเนาะเออ
ไม่ตอบ
โอ้
ใช่ไหม
เออ
โห
ไม่ได้ตอบอ่ะเนาะ
ไม่ตอบเออ
ไอ้ตั้ง
เออ
ไม่ตอบอ่ะดิ
ไม่ค่อยตอบ
เดี๋ยวเอ้ย
ครับ
อ่ะเมื่อ2-3 วันที่แล้วฮือฮามาก
ครับ ครับผมยังไงครับ
ครับ
สมาชิกตึก GMMTV
อ่า
ครับผม
เราจริงๆถามจริงๆเราจำหน้าได้หมดไหม
สัทธาพรกลพัฒน์กวินกสิเดชไม่ใช่
วินตั้ง
เราบอกเราเลย
ครับ
เยอะมาก
ไม่พอดีพี่มิกเขาให้เงินล้านเป็นเงินรางวัลไง
อ่า
มันก็เลยแบบว่าแบบมีแรงจูงใจในการเรียนแฟนชั้น
ที่จะมารู้
อ่า
พอเห็นสมาชิกมารวมตัวกันเยอะขนาดนั้นเราแปลกใจว่าทำไม คิดไหมว่าจะเยอะกันขนาดนั้นที่สมาชิก
โอ้โห
ครอบครัวอบอุ่น
ในตึก
แล้วโอ้แล้วพี่เชื่อหรือไม่ว่าในห้องนั้นในรูปนั้นน่ะคือยังไม่ครบทุกคนนะ
เอา
เขาทุกคนใช่ครับ
ใช่ยังขาดอีกสองสามคนอยู่
ครับ
ครับผม
ใช่ดังนั้นคือแบบโอ้สมาชิกคือมหาศาลต่อ
โอ้มากมายมหาศาล
ครับผม
แต่ว่าถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่น
ครับผม
อ่า
เป็นไงเราทำหน้าได้หมดทุกคนไม่ถามจริงบูบิน
ครับ ก็ถ้าเรียนตามตรงมันก็147แล้วเนาะ
147ใช่ก็จะมีคนบางคนที่หลงๆบ้างนะครับผมใช่
ครับ แล้วโดยเฉพาะน้องใหม่ๆที่เข้ามา
ใช่ก็ยังงงอยู่
ใช่ครับใช่
ใช่ที่เราอาจจะยังไม่เคยเจอแล้วเจอ
ว่าใคร
ไม่เคยเจอใช่ครับใช่ครับใช่
วันนั้นเป็นวันแรกใช่
แต่เราต้องกลายเป็นรุ่นพี่แล้วนะ
ครับ
ครับผม
เป็นไงฮะกับตำแหน่งที่ว่า
โอ้โห
จะต้องกลายเป็นรุ่นพี่แล้ว
พี่ผมอยู่ตั้งแต่ GMM มี52คนอ่ะไม่ใช่สิไม่ถึง50คนผมจำได้แน่ประมาณแบบ46 47อ่ะ
เออ
วันนี้คือ147อ่ะ
เออ
ใช่แบบ ไม่ เล็กไป
ไอ้ตัวนี้
พอกลายเป็นรุ่นพี่เป็นไงฮะเวลาเขาเดินมากลายเป็นศาลพระภูมิไหมฮะทุกคนยกมือถือไหว้
โอ้ ก็มีคนว่าเยอะอยู่ครับผมก็มีคนว่าอยู่เอ้ยแต่ว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไร list อีกแบบหนึ่งที่เป็นเรียงตามอายุเอ้ยพวกเราสามคนอยู่ท้ายๆอยู่นะ
อ่า
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอออยู่ท้ายๆอยู่ท้ายๆตารางอยู่นะ
ยังมีคนให้ไหว้อยู่
อ่า
ยังมีคนเรียกว่าเยอะแยะเลยครับอันนี้
อ่า
ก็คือจากครั้งนี้เขาก็เลยมีแฟนชาน
ครับผม
ใช่ครับ
อ่า
เออโห
เห็นยังเห็นภูวินเห็น
เห็นแล้วครับผมท่องได้ไหม
โอ้ยสถาพรนาราวิทย์อะไรใช่ไหม
โอ้โห
เอา
แหมนี่
หนึ่งไป
ชื่อแรกนี่ทุกคนท่องได้หมดเลยนะ
พี่ถาพี่ถาพี่ถา
เอาจริงๆมันก็ feel เหมือนท่องกอไก่ฮอนกคู่ครับผมมีความสับสนพอกันนะครับ
ครับ
อ่า
ต้องลองต้องฝึกท่องไหมคะ
โอ้
L ครั้งนี้มันแบบ
แค่
ผมว่าเพลงได้
กอไก่ถึงฮอนกคู่พวกผมยังท่องกันไม่ได้เลย
ใช่
เพลง 4 นาทีน่าจบก่อน
อันนี้ผมไม่น่ามีหวัง อืม
ครับ
เอาเรื่องถ้าไม่มีจะ
ครับผม
ถามเรื่องลูกๆแล้วนะ มาสคอต
อ๋อครับผมครับ
อ่า
ครับผม
อุ้ยเขาไปประชิดไหล่กับ
ที่ไหลพี่เต็น
อุ้ย
NCT ครับผมก็ตื่นเต้นมากเอาจริงๆก็พี่เต็นเขา nice มากๆแล้วก็น่ารักมากๆเลยครับผมก็
อืม
จำได้ว่าอันนั้นก็ถ่ายอยู่ประมาณ3 take เพราะว่า2 take แรกผมเขินเนี่ยเต้นไม่ค่อยออกเพราะว่าแบบได้เจอพี่เขาแล้วพี่เขาก็มีการแนะนำท่าแล้วก็ได้สอนผมมาจุงครับผมก็ใจดีมากๆครับพี่เต็น
อืม อ่า
น่ารักสุดๆติดตามพี่เขามาตั้งแต่สมัยพี่เขาเดบิวต์แรกๆแล้วใช่แล้ววันนี้ได้เต้นก็ดีใจมากๆครับ
เรียกว่าก็คือแบบว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เติมเต็มความฝันด้วย
ก็เติมเต็มครับผมใช่เพราะว่าเห็นพี่เขาแบบเต้นเก่งมากๆแล้วพอได้มาเต้นกับพี่เขาก็จะแบบตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยมีความเก่งๆหน่อยๆใช่ครับใช่
วันนั้นมาถึงแล้ว ค่ะ ถึงแล้ว จะมีแบบว่าแอบแบบมีเอาเพลงน้องปองน้องเต้นหรือมีโปรเจกต์ลับอะไรกับน้องพี่เต้นหรือเปล่า
โอ้โหเอาจริงๆตอนนี้ไม่มีเลยครับผมแต่ว่าถ้าเกิดมีก็ดีนะครับผมก็
อยากจะทำอะไรคะอยากจะทำอะไร
อะไรนะครับ
อยากจะทำอะไรถ้าเกิดว่าได้แบบว่ามีโปรเจกต์กับพี่เต้น
โอ้อยากเต้นกับพี่เต้นครับผมเต้นจริงจังครับอยากให้พี่เขาสอนเต้นหน่อยเพราะว่าพี่เขาเต้นเก่งมากเลย
หรือแบบ collab single ว้าวเออ
แบบซิงเกิลโอ้โห ก็จะแบบยิ่งใหญ่มากนะ
เท่เลย
Jasper X พี่เต็นเออ
ไอ้พี่เต้น
จริงจะเฟอร์ได้
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
เต็นตะวัน
ได้
เอาอะไรวะ
ผู้วินมาด้วยไหม
เอออันนี้ปล่อยพวกผมร้องเพลงไปเถอะครับขอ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 ยืนเล่นดนตรีกันดีกว่า
เอาให้ผมเป็นแจ๊สเปากันเดี๋ยวครับ ได้ ใช่
เพิร์ธแบบเชิญอะไรเซอร์ไพรส์พี่เ
โอ้ย เอาจริงก็รอติดตามดีกว่าครับผมสำหรับคอนเสิร์ต LOL ใช่ผมแบบอยากแบบอุ๊บไว้แล้วเดี๋ยวพอของจริงนี่แบบ
อืม
เซอร์ไพรส์และ peak มากๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะถามถึงนี้หน่อยมาสคอตลูกเธอเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างฮะ
น้องเพิ่มพูน
เออ
อันนี้ต้องเรียนตามตรงว่าไม่ทราบเหมือนกันนะผม
เมื่อไหร่จะได้เห็นตัวจริงๆเออยังไม่เคยเจอ
ไม่ ไม่
ยัง
เลยอ่ะ
ไม่ไม่ทราบจริงๆว่าแบบอะไรยังไงครับผมเพราะว่าแต่
ไม่เคยเจอเลยครับ
มีสิมีทุกคนต้องมี
เดี๋ยวคาดว่าน่าจะมีน่าจะมีอะไรครับ
ก็ อาจจะมีมั้งไม่อันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันจริงๆฮะ
แต่ตอนนี้ยังไม่เจอเลยเหรอยังเราสองคนยังไม่เจอลูกเลยเหรอ
ครับผม อะ
ยังไม่เจอเลยครับ
ยังไม่เจอครับยังไม่เจอเลยครับผม ก็ถ้าอยู่น้องคงยังคงเป็นผ้าอยู่ครับกำลังเล็บเย็บอยู่
อ๋อ
โนเมียก็เหมือนกันใช่ไหม
แล้วของพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเจอลูกยัง
ครับ พอๆกับเพิ่มพูนครับน่าจะอยู่ในไลน์เดียวกันครับ
อ๋อ
ครับ เป็นเพื่อนกันได้ครับ
ผมว่า
เป็นเพื่อนกันได้เออ
ทุกคน ทุกตัวน่าจะได้เป็นเพื่อนกันนะใช่
ของผมก็น่าจะแบบรออยู่เลยนะฮะก็น่าจะเร็วๆนี้ครับใช่
อบอุ่นเลยอ่ะ
เขายังไม่ออกมาเพราะว่าเป็นสองตัวที่ดื้อมากซนมากหรือเปล่า
โอ้ยไม่ดื้อหรอกครับเพิ่มพูนน่าจะเรีย้บร้อยฮะ
โอ เขาเอาพ่อแม่เป็นแบบอย่างครับผมก็เลยเป็นคนดีครับ
ใช่ครับผม
ใช่เรียบร้อย
ถ้าพ่อแม่เป็นแบบอย่างนี่
นี่
เป็นคนดีครับ
เออ เรียกว่าอะไรลูกเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ่ะ
แบ่งกันยัง
คือของผมมันไม่เท่าไหร่แต่ของคุณเนี้ย
อ่า
ผมเรียกท่านปอน
เรียกอะไรท่านมา
ผมแค่คิดไม่ออกอะผมก็รู้สึกว่าแบบว่าแบบอยากได้ยินเสียงแบบคนเรียกว่าท่านบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อท่านปอน
ช่วงนี้ติดการ์ตูนแล้วดูการ์ตูนเยอะแล้วเขาจะมีเรียกว่าท่านอะไรเงี้ยก็เลยแบบติดมา
ท่านครับท่าน
เรียกว่าอะไรนะ
ท่านปอน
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 ท่าน
ท่านปอนครับอะไรเงี้ย
ท่านปอนครับ
เริ่มจากตรงนี้ก็ได้นะ
ท่านปอนครับท่านปอนเลยท่านครับ
พี่เพิร์ดล่ะคะ คุยกับป้ายังว่าแบบ
เอาท่านเพิร์ดบ้างไหม
โอ้โหท่านเพิร์ดไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเพิร์ดเดี๋ยวไอ้เพิร์ดเดี๋ยว
คือให้โรงเรียนเรียกว่าเพิร์ด
เพิร์ดก็ได้ครับอย่าให้เอาเรียก
อ่ะถ้าเรียกพี่เพิร์ดว่าป้าป่าก็ต้องเรียกตาต้าว่าอีกแบบ
ป้าป๋าก็ daddy เลยผมเป็น daddy เขาเป็นป้าป๋าไป
เออ
เออ
เด่นดีว่ะ
daddy daddy
แต่กระแสลูกมาแรงมากเลยนะ
ครับ
กลัวไม่จะดังเกินหน้าเกินตาแม่พ่อแม่
อุ้ยพ่อแม่ทุกคนต้องหวังให้ลูกได้ดีกว่าตัวเอง
ใช่แล้ว
โอ้ยแต่ก็ดีเลยเราก็ไม่ต้องทำงานกันเลยต่อไปอ่ะ
เออแล้วก็ใช้ลูกทำงานแทน
ไม่
ต่อไปลูกสัมภาษณ์แทน
ครับ
แยกนะให้กันได้แยกนะยังอยากทำงาน
อ๋อเรา ยังอยาก
อยากทำงาน
นี่อยากทำงานอยู่
ครับ
เออ
โอเคครับขอบคุณครับ
รักลูกได้รักพ่อแม่ด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ